ขาวน่ะ
โอ้โห บอกมีอะไรจะบอกนนท์ไหม
โอ้โห
เฮ้ยต้องลงน้ำแล้วสายทินเปล่าสายพันเปล่าเดี๋ยวหลุดนะ ไปลงไปเอามา
นู่นไปนู่นแล้วกลางน้ำอ่ะ
สายพาดบนแล้ว
นี่อยู่นี่แล้วอยู่นี่แล้ว โอ้ย นี่สายไว้สายไว้
อย่ากดสปูนอย่ากดสปูนปล่อยมันวิ่งออกไปเลย
นี่มานี่แล้วมันอยู่นี่แล้ว ลงเลย นี่อยู่นี่อยู่นี่ที่นี่แล้ว
เดินตามไปเลยเดินตามไปเลยไปเก็บเลย
ข้าคือผู้พิชิต โอเค ซนน่ะขวางน้ำอ่ะเราอ่ะ โอ้โหตก นนท์ ครับ อุ๊ยเข้ามือแล้ว ฝังเลย
เดี๋ยวจับปลาจับปลาก่อนเอาจับปลาจับปลา
เดี๋ยวเคลียร์ขึ้น นี่ครับจับปลา
กำแน่นๆ กำแน่นๆ กำแน่นๆกำแน่นอย่าให้ดิ้นนะ
อ่ะ
โอ้ยอาร์ตเข้าลึกด้วย
ไม่เป็นไร
ขึ้นมา
ธรรมดา
เดี๋ยวนะ
นี่ครับปลาดิ้นนะครับ
เอาปลดปลาก่อน ปลดปลาก่อน นี่แล้วเข้าตรงมุมแข็งด้วย
โอเค
อ่ะปล่อยปลาก่อน
ปล่อยไปก่อน โอเคปล่อยไปปล่อยเหยื่อไปแล้ว เฮ้ยอย่าเพิ่งปล่อย
เต็มเงี้ยง
เดี๋ยวให้กูเป็น เต็มเงี้ยงนะครับ
เต็มเงี้ยง
จะกี้จะปล่อยมันแล้วเชียร์
โอ้ยแรงอย่างเยอะแรงเยอะอยู่
แรงมันเยอะตัวนี้แรงเยอะจริง
ปล่อยเลยเอาปล่อยไปก่อนเลย
มีครีมใช่ไหม ต้องดันออก
เดี๋ยวจัดการให้
ของฝากใจนนท์ เฮ้ยของจริงว่ะเฮ้ยโปแม่งพามาโดนเงี้ยงอย่างเงี้ย ตกตั้งแต่เช้าครับก็ไม่ได้ตัวเลย นี่จะกลับบ้านอยู่แล้วพอดีโปรกล้องผ่านมาพอดีครับแนะนำกันเจิร์กป๊อป นี่ สุดยอดครับ ไปพร้อมยัง ตั้งลำ นิ่งแล้วเอา บ๊ายบาย ตัวแรกของปีครับ yes.